สอนวิธีทำ snowman จากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีกระดาษครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ เราก็จะม้วนกระดาษครึ่งวงกลมของเรานะคะ ให้เป็นรูปกรวยค่ะ ขนาดก็ตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนอันที่เราทำเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ม้วนเสร็จแล้ว สาม เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ พันรอบกรวยกระดาษของเราค่ะ ก็ทากาวลงไปนะคะ แล้วก็เริ่มพันได้เลยค่ะ เราจะพันจากด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ พันไปเรื่อยๆนะคะเราจะพันไปนะคะ ใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวพันไปและทิ้งตรงปลายไว้นะคะ ยังไม่พันนะคะ เหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ปลายตรงนี้นะคะ เราก็จะพันด้วยลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ หรือสีอื่นที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะพันเป็นสีแดงนะคะ สโนว์แมนของเราก็จะใส่หมวกสีแดงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะพันไปจนหมดเลยนะคะ จนสุดเลย เหลือก็ตัดทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ ม้วนกลมๆเป็นเหมือนก้นหอยแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้นะคะ ทากาวนะคะ นำไปวางไว้บนหมวกของเราแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะ เราใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ แล้วก็ทากาวนะคะ กาวร้อนทาบริเวณระหว่างสีขาวกับสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วเอาสีขาวนะคะ มาพันอีกครั้งหนึ่งจะพันทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะคะ ให้นูนสูงขึ้นมานะคะ จะได้กลายเป็นขอบของหมวกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาทำผ้าพันคอเราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่สีแดงเหมือนกันนะคะ หักแบบนี้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พันแบบนี้นะคะ นี่เลย ทากาวก่อนนะคะ เพื่อให้มันยึดติดนะคะ จากนั้นก็พันได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะโอเค ส่วนที่ไม่ได้ใช้ก็ตัดทิ้งนะคะ ทากาวค่ะ แล้วก็ติดให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ จะได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะติดตาให้กับ snowman นะคะ ใช้ลูกปัดสีดำนะคะ ติดที่ตาของ snowman แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตาของ snowman ของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปจะใช้เป็นลวดกำมะหยี่สีส้มนะคะ พับแบบนี้นะคะ สักสองรอบนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ติดกาวค่ะ แล้วก็ไปติดไว้ตรงจมูกนะคะ ของ snowman นะคะ ของเราแบบนี้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือการตกแต่งนะคะ ก็ตามชอบเลยค่ะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเหมือนเกล็ดหิมะนะคะ ติดไว้บนหัวของ snowman แบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ snowman ของเราคลิปนี้นะคะก็เป็นไอเดียในการทำ snowman จากลวดกำมะหยี่นะคะ แบบง่ายๆค่ะ สามารถจะเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ